สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมบ้านลูกค้านะครับ ที่หมู่บ้าน ไลฟ์ บางกอกบูเลอวาร์ด วงแหวนพระรามเก้านะครับ บ้านที่พามาดูในวันนี้นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ติดถนนเมนของหมู่บ้านเลยนะครับ เข้ามาจากหน้าหมู่บ้านเนี่ย ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ ความพิเศษก็คือ บ้านอยู่หน้าสวนเลยนะครับ ว้าว สวนใหญ่มากครับ บ้านในวันนี้นะครับ เป็นบ้านใหม่นะครับ ยังไม่เคยเข้าอยู่นะครับ มีขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับ สองร้อยเจ็ด ตารางเมตรนะครับ เป็นไทป์สี่นอนสามน้ำเลยนะครับ อยู่บนที่ดินขนาด ห้าสิบหก ตารางวานะครับ หน้าบ้านจอดรถได้สองคันนะครับ ความดีของบ้านหลังนี้ก็คืออยู่หน้าสวนนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมดีมากครับ หมู่บ้านไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับ อยู่ไม่ไกลจากเส้นมอเตอร์เวย์นะครับ สามารถขับไปสนามบินสุวรรณภูมิไม่ไกลนะครับ อยู่ติดเส้นวงแหวน เดินทางสะดวกทั้งขาเข้าขาออกครับ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้พอดีเด้งเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ สวนนี้เป็นสวนที่ทางหมู่บ้านจัดการให้นะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่มีบริเวณใช้ได้นะครับ ไทป์นี้เป็นไทป์ที่มีห้องแม่บ้านด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะครับบ้านเป็นบ้านใหม่นะครับ ยังไม่มีการเข้าอยู่เลย เป็นบ้านหน้าโครงการ ในบ้านจะมีสี่นอนสามน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของมุมทานอาหารนะครับนี้เป็นส่วนของมุมรับแขกนะครับ ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดนะครับ type นี้นะครับจะมีห้องนอนข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเป็น ห้องอเนกประสงค์นะครับ เข้าไปดูหน่อย ใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องพักผ่อนก็ได้ ห้องเลี้ยงลูกก็ได้ ห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้นะครับ ซ้ายมือเป็นครัวนะครับ ครัวนี้ทางโครงการให้มาแต่แรกเลยนะครับ หายากนะครับ บ้านที่มีที่ดินขนาด ห้าสิบหก ตารางวา และมีห้องแม่บ้านด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี้ย จะเก็บไว้กับไทยที่มันใหญ่ที่ดินใหญ่ๆนะครับ อ่า ก็เป็นห้องแม่บ้านนะครับ ต่อมาเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างเป็นห้องน้ำแขก ห้องน้ำแขกสามารถใช้อาบน้ำได้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้เป็นห้องนอนแขกข้างล่างที่มาใช้ห้องน้ำข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ อาบน้ำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีในส่วนของ living room นะครับ ห้องนอน master นะครับ ตรงนี้ส่วนใหญ่ลูกบ้านจะ กั้นทำ walk-in closet ได้นะครับ เรามาดูวิวกันหน่อยไหมฮะ วิวระเบียงสวยสุดในโครงการนะครับ เพราะมาอยู่หน้าสวนเลย ถนนหน้าบ้านใหญ่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกสองห้องนอนนะครับ คือห้องหน้าน่าจะเห็นวิวได้ชัดกว่านี้อีกนะครับ อ่า วิวห้องนอนสองนะครับ เห็นวิวเต็มๆเลยนะครับ เป็นบ้านที่ตอบโจทย์เรื่องวิวสวนนะครับ มีห้องนอนสามของชั้นสองนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องห้องน้ำแชร์ระหว่างห้องนอนสองกับห้องสามนะครับ มีสัญญาณกันขโมยนะครับ สภาพใหม่มากครับ ข้อดีของหมู่บ้านนี้นะครับ ก็คือทางเข้าหมู่บ้านจะมีป้อมรปภถึงสองป้อมเลยนะครับ เป็น double gate นะครับแลกบัตรเข้ามาแล้ว นะครับ ก็จะมีอีกป้อมหนึ่งนะครับ คอยตรวจสอบ เป็นหมู่บ้านที่ มีความปลอดภัยสูงมากเลยนะครับ